ค่ะ
ไปคั่น
แบบคล้ายๆกันกับคั้นส้มผักเสี้ยนคั้นส้ม
มันสิคล้ายๆกับผักเสี้ยนนี่แม่นบ่
แม่นจ้ะมันสิคล้ายๆกับผักเสี้ยนแต่ว่ามันจะ
นี่ลักษณะใบมัน พี่น้องเอ้ย นี่ต้น
โอ้ยบ่ได้เอาปิ้งไก่
เก็บจั่งซี้เด้อพี่น้องนี่
บ่คิดว่าปิ้งไก่โค้งไก่อยู่ในรถ
ตีมแล้ว
ไปแม่ลูกไปแม่ไปขึ้นให้แม่แม่เอาขึ้น
นี่ ผักกุมกามพี่น้องเห็นบ่เพิ่น
มันหนาใหญ่แม่ หนึ่งเขามา
ผักกุมผักกามที่ซื้อเพิ่น ผักกุมผักกามพะนะพี่น้อง ดอกดกดก เพิ่นว่ามันกินได้พะนะ โอ้ เอาไปเฮ็ดคือส้มผักนี่พี่น้อง ใบบ่มีเลยเนาะดอก หลายคัก เดี๋ยวสิเบิ่งดอกมันนะ ดอก อืมดอกมันโลน ดอกผักกุมผักกามใบมันก็กินได้บ่
จ้า
ใบอ่อนมันเนาะเห็นก็เจ้าเป็น
จ้า แล้ว
ดอกมันนี่เฮาเอาไปแล้วเฮาไปเฮ็ดจั่งใด
เฮ็ด ไปเฮ็ดส้มค่ะ
ไปคั้น
แบบคล้ายๆกันกับคั้นส้มผักเสี้ยนคั้นส้ม
มันสิคล้ายๆกับผักเสี้ยนนี่แม่นบ่
แม่นจ้ะมันสิคล้ายๆกับผักเสี้ยนแต่ว่ามันจะแซ่บ
อืม
เขาเจ้าจะแช่น้ำเกลือไว้บัดนี้
เฮาไปแช่น้ำเกลือไปคืนหนึ่งบ่ อืม ดอกงามพร้อมพี่น้อง กินดอกมันเลยบ่
จ้า
มันบ่ค่อยมีเด้ เนาะ
จ้า
มันบ่ค่อยมีเด้พี่น้อง
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยกายมากอะอดเอาบ่ได้
อืม
อีสานบ้านเราเห็นแนวกินแซ่บๆแนวกินแปลก
แนวกินแปลกๆเนาะ ชื่อว่าผักกุมผักกาม
ๆกุม ผักกุมกาม
ผักกุมกาม
จ้า
เฮาก็สิเอาดอกมันนี่ไป คั้นส้ม
ไปคั้นส้ม
ไปแช่น้ำคือกันกับส้มผักเสี้ยนนี่พี่น้อง ดอกงามแต่ว่ากินแซ่บ
งามมันแซ่บพร้อม
ผู้เฮ็ดเป็นได้จั่งสิได้เนาะ
ผู้เฮ็ดเป็นเด้อจั่งสิได้
จั่งสิได้กินพี่น้อง
ได้
โอ้นี่บ่ดอกอันนี้มัน ดอกอ่อนมันนี่
จ้าดอกอ่อนนะ
คันดอกแกงเส้นขั้นได้บ่
จ้านี่ดอกดอกแกงสิกระแสบมัน
อืมดอกแก่ก็ได้พี่น้อง
ดอกแกงดอกแกงนี่เขาเจ้าสินิยมกินดอกบานนั่นสิละค่ะ ดอกบานมันเขาเจ้านิยมกิน
อืม
สวยงาม
สวยพร้อมแซ่บพร้อม
รสชาติแซ่บ กินกับป่นกับแจ่วเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ยแซ่บ ไป
ต้น นี่ต้นต้นบ่ใหญ่เนาะ นี่ต้นมัน ใบมันเดี๋ยวสิเอาใบให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ใบ คันยอดอ่อนมันนี่กะ ยอดอ่อนมันนี่กะ อันนี้ได้เนาะ
จ้า
นี่ลักษณะใบมัน
บ่ค่อยมีเด้อพี่น้อง
บ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ย นี่ต้น อันนี้ใบ ถ้าใบอ่อนก็ ไม่ได้ไปเราก็เก็บได้ หนึ่งอะละ ได้แล้วพ่อ พ่อขันสมแล้ว
เออแม่นอีหลี
นี่พี่น้อง
จริงงำยำยำยำผมจะสิ
นะจริงแล้วมันอยู่ว่า
ไปแม่ลูกไปแม่ไปขึ้นให้แม่แม่เอาขึ้นบ่ได้เด้อซั่นก็กองแกงบ่ได้ไปแม่ไปขึ้นให้แม่แม่แม่ซั่นแม่แม่
นี่ อืม ผักกุมกาม
ดีใจสันเอาเขาให้กับแก
มันก็ดีแล้วพี่ โอ้ยบ่ได้เอาปิ้งไก่
เก็บจังสีเด้อพี่น้องนี่
บ่คิดพ่อปิ้งไก่โค้งไก่อยู่ในรถเอาให้เขาบ่คิดพ่อ
เนาะเอาให้เขาแน่ไปเอาไปให้อีกนี่เถอะ
บ่คิดพ่อ เขานั่นเด้ เขาเด้ยาย เขาสิมีเขาบ่
บ่เราก็กินกันนั่นแหละถ้ากิน กับมีสามใหม่เนี่ยเฮากับแก้วมันได้เอาไปได้
นี่พี่น้อง
ข่อยซื้อมาสี่ใหม่
คนทีมงานเฮา
เอาไม่อยู่อันนี้
ขยันขันแข็งขนาดเลย
เฮ็ดจังไดบัดนี้
นี่
ว่าผมมีรถเนาะ
เอาใส่ถุงถุงถุงที่เฮา
ถุงหยัง
ถุงนั่นเฮาซื้อของแหม
หมูบักทั่วบักเขือเหมือนเนาะ
เออ ถุงเฮาซื้อของนั่นเด้บักทั่วถุงทั่ว
แดดเนาะ อันมาทางนี้ที่แดดพี่น้อง
เอ้ยจะมันงามเนาะ
งามงามมึงเนี่ย
งามบ่
คั่นแล้วมันสิคือสมผักเสียน เอาไปคั่นสมนะพี่น้อง